ด้านซ้ายมือนะครับก็จะเป็นคุณพี่บุญวันนั่นเองของพี่บุญวันแสงเงินนะครับเพิ่งเปลี่ยนรถอีซูซุคันใหม่แล้วก็มาเลือกใช้อีซูซุ อ่าเปลี่ยนคันเก่าออกไปแล้วก็มาเลือกใช้คันใหม่เนาะ นี่ โอเค แล้วก็เดี๋ยวไปรอที่รถเลยนะครับเดี๋ยวถ่ายรูปที่รถครับผม ยืนฝั่งละสองเลยนะครับด้านซ้ายสองด้านขวาสองนะครับ ของพี่บุญวันถือกุญแจนะครับผมได้ตายฝากถือไว้ก่อนนะ ของพี่พรสวรรค์ถือป้ายครับผม โอเคของพี่บุญวันเหยียบมาฝั่งนี้ครับ ขยับเข้าไปด้านในนิดนึงครับขอโทษนะครับฝั่งซ้ายซ้ายของตัวรถครับผม โอเคเดี๋ยวขยับมาตรงนี้นิดนึงครับของพี่พรสวรรค์ขยับเข้าไปในนิดนึง ออกมาจากตัวรถนิดนึง โอเคโอเคครับผมนี่ได้ภาพที่สวยแล้วนะครับ เดี๋ยวมองกล้องนะครับยิ้มได้ยิ้มนะยิ้มได้ยิ้มเลยครับผม มองกล้องครับหนึ่งสองครับหนึ่งสองครับขอรูปกดไลค์หน่อยครับผม โอเคครับหนึ่งสองครับหนึ่งสองเดี๋ยวถือไว้รอแป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งนะ ใครจะเป็นคนไหว้เอ่ย ได้ครับผมมา กุญแจครับกุญแจอยู่ตรงนี้ โอเค รวยรวยเฮงเฮงนะครับเปิดเลยครับกุญแจกดเปิดรีโมท โอเคครับผม เปิดได้เลยครับเดี๋ยวผมไปรอถ่ายรูปให้ฝั่งนู้น หลังจากเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวรูปเอาออกก็ได้ครับตรงนี้เอารูปออกเนาะแล้วก็พวงมาลัยนะครับที่เป็นพวงก็แขวนได้เลยครับผมตรงนี้ ที่เป็นช่อก็วางด้านหน้าได้เลยครับ เรียบร้อย กระจกไฟฟ้าอะไรเคยใช้ไหมครับเคยใช้เนาะก็เดี๋ยวไต่ทวนให้นิดนึงเนาะตัวฝั่งควบคุมกระจกก็จะอยู่ฝั่งนี้นะครับเนี่ย
ครับ
ครับแต่ว่าฟิล์มอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใช้นะครับตัวกระจกอะครับเพราะว่าเพิ่งติดฟิล์มไปก็ล็อกไว้ก่อนสักเจ็ดวันเนาะแล้วก็เติมน้ำมันเนาะก็ฝาถังจะอยู่ฝั่งนี้ นะครับแล้วก็ฝากระโปรงจะอยู่ฝั่งนี้นะครับดีเซลเติมได้หมดเลยที่เป็นดีเซล
ปรับปรับไปอ่า
ตัวใช่ครับตัวนี้ก็คือถ้าสมมติว่าบรรทุกของเนาะถ้า หน้าถ้าท้ายมันโดดนะครับก็กดลงปรับลงอย่างนี้เลย นะครับ แล้วก็ตัวกุญแจกุญแจมีให้สองดอกนะครับ จะเป็นแบบนี้เลยเนาะใช้ได้อยู่แล้วแล้วก็พวงมาลัยนะครับจะสามารถปรับได้ตรงนี้ นี่ด้านล่างนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมเชื่อมต่อตัวหน้าจอให้นิดนึงเผื่อเผื่อต้องการใช้บลูทูธ
ครับ
เดี๋ยวเปิดบลูทูธไปเลยนะครับผมเดี๋ยวผมไปอยู่ฝั่งนู้น
ครับ
โอเคครับผม เปิดบลูทูธไปแล้วใช่ไหมครับ
ครับผม
เชื่อมต่อบลูทูธ
ใช่
ใช่ครับผมใช้ Galaxy เอ สิบสอง ไหมครับ
ใช่
โอเคครับผมเดี๋ยวแตะยืนยันที่หน้าจอด้วยนะครับ โอเค ว่าทำไมเครื่องนี้เร็วมากเลย จับคู่ครับผม
คู่เลย
ใช่ครับ เดี๋ยว เรียบร้อยหรือยัง โอเคจับคู่แล้วเรียบร้อยครับผม แล้วก็ตัว ตัว เปิดแอร์จะเป็นตรงนี้นะครับเปิดพัดลมแอร์เนาะฝั่งนี้จะเป็นน้ำยาแอร์แต่ว่าให้สังเกตไฟขาวๆนิดนึงเนาะ
ครับครับครับ ครับผม
คือถ้าเผื่อ ตัวเนี้ยมันไม่ติดก็อาจจะไปเผลอกดปิด อย่างนี้นะครับ
ครับ
ก็ดูนิดหนึ่งแล้วก็ปรับทิศทางแอร์กับฝั่งนี้เปิดให้อากาศภายนอกตัวรถ นะครับ แล้วก็ ตัว เกียร์นะครับตัวเกียร์เวลาเข้าเกียร์ถอยหลังรุ่นนี้เนาะ
ครับครับ
ต้องต้องมาเป็นแบบนี้
ใช่
ครับแต่ว่าถ้าสมมติว่าเกียร์หนึ่งก็คือไม่ไม่ต้องไปกดอะไรเลย
ครับ
นะครับแล้วก็ไฟที่เห็นตรงนี้นะครับก็คือมันขึ้นปกติเตือนว่าถุงลมคู่หน้านะครับที่อยู่
ทำงาน
ด้านฝั่งของผู้โดยสารเนี่ยคือทำงานแต่ว่าถ้าสมมติไม่อยากให้เขาทำงานเนาะ ก็ จะมีกุญแจไขตรงนี้บิดไปซ้ายมือมันก็จะปิด นะครับตัวนี้มันก็จะขึ้นเป็นออฟ
ครับ
แต่ว่าคือถ้าเราถ้าเราไม่ได้เอาคาร์ซีทเอาอะไรใส่ด้านหน้าครับก็ไม่ควรปิด ก็เปิดไว้ปกติเลย นะครับแล้วก็ตัวเครื่องมือถอดยางอะไรจะอยู่ฝั่งนี้นะครับเนี่ย เวลาดึงนะครับเวลาดึงเขาจะมีให้ดึงตรงนี้ครับเนี่ย ปึ๊บเอ้ย นี่ ก็จะอยู่ตรงนี้
ครับ
เครื่องมือถอดยางอะไหล่ครับแต่ว่าเบาะมันสามารถพับได้นะครับ เนี่ยถ้าต้องการพับเบาะด้านล่างเนาะก็ตัวนี้สามารถดึงได้อย่างนี้เลย
ตรงนี้ก็ดึงมา
ใช่ครับเหมือนกันถ้าต้องการยึดถ้าต้องการคล้องครับก็เอาตัวตะขอเนี่ยครับไปคล้องตรง เนี่ย เนี่ย ครับถ้าต้องการพับเบาะครับ ถ้าไม่ต้องการก็เก็บไว้ แล้วก็ยางอะไหล่จะอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ย นี่ยางอะไหล่อยู่ด้านท้ายรถ ครับผมเนาะแล้วก็อย่าลืมนะครับอ่าหกเดือนหกเดือนหรือว่าหมื่นกิโลเอารถเข้าเช็ค เนาะ
ครับ
ครับก็ตอนนี้เดี๋ยวรอใบเสร็จแป๊บนึงระหว่างรอใบเสร็จก็ดูรอก็ได้ครับเผื่อสงสัยตรงไหนจะได้สอบถามเพิ่มเติมตัวไหนครับ
เสื้อไม่มีเหรอ
เดี๋ยวผมวิ่งไปดูให้แป๊บหนึ่ง นั่นอยู่แล้วก็ตัวนี้นะครับมันจะเป็นค่าค่าเติมจากโรงงานนะครับ
อารมณ์
ว่าใช่ว่าจะต้องเติมเท่าไหร่
ครับ
ครับแต่ว่าตัวนี้ก็จะมีการเผื่อนิดนึงอยู่ประมาณสี่สิบเนาะสี่สิบ สี่สิบเอ็ดประมาณเนี้ยแต่ว่าถ้าจริงๆก็ ค่าจะอยู่ประมาณสามสิบสามหน้าหลัง ถ้าถ้าลูกค้าจะเอาแบบนิ่มๆนะครับถ้าบรรทุกก็เอาเกินมาสักสามสิบห้าก็ได้สามสิบห้า สามสิบหกก็ได้
ครับ
ครับผม นั่นแหละ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับ การส่งมอบเจ้าตัว Highlander นะครับสี่ประตูเกรด L ปีสองพันยี่สิบสี่ เมื่อกี้ก็รีบจะชนโต๊ะนาฬิกาบินเลย แบ่งเสื้อน้องคนละตัว ครับผมส่งให้เลยครับผม ตัวนี้ก็จะเป็น พี่พรสวรรค์นะครับเป็นน้องชาย ของพี่บุญวัน อืมไปแล้ว เอ เดินทางปลอดภัยครับผม แล้วก็คันนี้นะครับก็จะเป็นเจ้าตัว Fortuner ครับผมโอ้แต่งจัดทรงมาอย่างสวยเลย แล้วมารถอะไรครับเนี่ย แล้วเอารถอะไรมาครับเนี่ย เอาเหรอจอดไว้ฝั่งไหนไปผมไม่เห็นเลย โอเคเรียบร้อยครับผมได้ครับผมเดี๋ยวดำเนินการให้ครับผมโอเคครับผมครับผม ปีสองพันยี่สิบสามนะครับคันสุดท้ายก็แต่งแม็กเนาะ เรียบร้อยแม็กก็จะเป็นเป็นตัวแม็กคอสมิกนะครับ เดี๋ยวเรารอส่งลูกค้าก่อนแป๊บหนึ่ง กระจังหน้าปี สองพันยี่สิบสาม ก็ดูดุดันนะครับ สองพันยี่สิบสี่ ก็จะดู soft ๆลงมาหน่อย ยังเหมือนกันนะครับ ไฟหน้าก็จะเป็นไฟหน้า multi-reflector ไฟตัดหมอกไม่มีให้นะครับผม ป้ายแดงมีให้ อ่า เชื่อไหมแต่ก่อนถ้าเป็นหน้าขายนะครับ ป้ายแดงไม่มีขาด แต่ตอนนี้นะครับ ป้ายแดงเนี่ยลูกค้าสามารถเอามาติดได้เลย คุณจะติดแบบคันหนึ่งสักสี่ห้าป้ายก็ได้ <coughs> แต่ก่อนโหรอ ไปแล้วครับผม ขอบคุณครับ